สวัสดีครับ Purim Pro Shop เช่นเคยนะครับ วันนี้มาเสนอนะครับล้อ Volkracing นะครับ จะเป็นตัวที่เขาเรียกกันบ่อยมากคือเอ็นไก่เอ็นไก่ นะครับ เดี๋ยวบ้านเราเรียก สามก้าน นะครับในตำนานนะฮะชุดนี้นะครับติดCelica GT4 มานะครับผมเป็นล้อ ขับ4เนาะ ตัวนี้จะเป็นขอบสเปคนะครับขอบ17นะครับ คู่หน้านะครับ2คู่นี้จะเป็นกว้าง8นะครับ ออฟ44นะครับคู่หลังนะครับคู่นี้นะฮะจะเป็นขอบ17กว้าง9ออฟ13นะครับออฟแบบหลังโหดๆเลย นะฮะก็เดี๋ยวมาดูพามาดูกันนะครับตัวนี้สีเดิมฝาครบนะครับ ก็ล้อก็มี แลกเกอร์นะครับ บาง หรือเขาเรียกอะไร แลกเกอร์เริ่มจางครับเริ่มหายไปเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะฮะชุดนี้จะเป็นฝาครบนะครับ อ๋อล้อชุดนี้ขอบอกว่าเพจครบนะฮะแต่ว่าเพจเนี่ย ตีรูมาผิดนะครับในสติกเกอร์เนี่ยในเพจเนี่ยจะเป็น5รู114นะฮะแต่พอมาวัดดู รูมันจริงๆเนี่ยจะเป็น5รู100นะครับ ถึงบอกว่าติดCelica GT4 มานะฮะเขาพามาดูทีละวงอันนี้คู่หน้านะครับ เหมือนเดิมนะครับยางเป็นยางปีเก่านะครับไม่สามารถใช้ได้นะครับ ก็พามาดูก่อน ขอบสวยนะฮะสีเดิม นะฮะ ล้อพวกนี้เป็นล้อฟอร์สนะครับผม ฝาครบนะครับวงที่3นะครับอันนี้ล้อกว้าง9เนาะ ที่ผมบอกเนี่ยแลกประมาณเนี้ยแลกลอกนะฮะ ขัดได้นะครับ บางคนเขาก็จะไปขัดให้เงาเลย ที่บอกว่าเป็นฟอร์สเนี่ยฮะลองอ่าน ฟอร์สรีมนะครับ ดูมาดูสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ครบทุกวงนะฮะ เนี่ยอันนี้นะครับที่ผมบอกว่า เป็น4รู114นะฮะไม่ใช่นะฮะเป็น4รู100นะฮะเพจบอกผิดนะฮะรูมันคนละสเปคกันนะครับ นะ เพจครบหมดทั้ง4วง ตัวนี้นะครับ โหดๆเลย นี่นะครับ17 9นะครับออฟ13โหดๆเลยอันนี้ นะ ถ้าคนชอบแบบว่าลึกๆตอบโจทย์เลยครับ Celica GT4 หรือขับสีรุ่นอื่น ผมชอบนะส่วนตัว ใส่กระบะน่าจะสวย อ๋อลืมบอกนะครับคู่หน้าจะเป็นหลบเบรก นะฮะคู่หน้าหลบเบรกแน่นอน การโค้งออกนะครับพอใครที่จะดูรู้นะฮะ ประมาณนี้ นะครับเวลาสังเกตโค้งไม่โค้งระบบเบรกนี่จะให้สังเกตตรงนี้นะฮะก้าน ระหว่างฝั่งนี้นะครับ เวลาเราใส่เบรกเนี่ยถ้าคน รู้จักแดปนะครับก็ไม่ยาก นะครับยังไงฝากไปด้วยนะครับถ้าใครสนใจชุดนี้นะครับก็เบอร์โทรเบอร์เดิมนะครับผม082นะครับ076 3232นะฮะ สามารถดูของได้ เกือบทุกเวลาถ้าไม่ติดเคอร์ฟิวเหมือนเมื่อก่อนนะฮะหรืออะไรต่างๆนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับ 082-076-3232 นะครับติดต่อทางเพจหรือเบอร์โทรศัพท์หรือ LINE แอดก็ได้นะครับผม ยังไงฝากขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับ